รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน ดารา และผู้ร่วมรายการทุกคนผ่านการตรวจโควิด การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
Lady Plaza วันนี้ฟังเรื่องราวฟ้าหลังฝนของสาวสตรอง แตงโมนิดากับความรักครั้งใหม่
เพราะว่าเราจะมาเปิดเลยนะคะกับความรักครั้งใหม่ที่หลายคนก็แอบเชียร์แอบลุ้นหนุ่มนอกวงการมาดเซอร์คนนี้เขาเป็นใครคะ
อืมอืมอืม
เขาเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งค่ะ
ป้ากันแหมยังไงเอ้า
เหมือนพระเจ้าขีดไว้ <chuckles> ให้เข้ามาช่วงนี้หน่อยมันกำลังจะตายแล้ว
เออเออเออ ในช่วงเออ
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้เจอกันเท่าไหร่เลยลูกนานเท่าไหร่แล้ว
อ่า ตอนนั้นน่าจะประมาณ แปดเก้า ปีอะค่ะ
อุ้ยโหก็นานนะเว้ยผู้
แปดเก้าปี
ผ่านละครมาเยอะมาก
เออ
เวลามีคนที่เจนจัดเรื่องนี้มาต้องสอนเราสองคนตัวละครเรื่องแรกนะคะอยากให้สอนเรื่องใหญ่ใบบ้าบอกคนบ้าเหรอ
ค่ะ ใช่ นี
โหยากว่ะ
่ค่ะ
ตายแล้วคนบ้ามาที่บ้านไปอีกคนบ้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ขายเฉาก๊วยเหรอ
ชักกวนกูสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาพบกับเราสามคนนะคะพี่ตั๊กน้องชมพู่แล้วก็น้องแตงโมนะคะกับรายการ Lady Plaza
Lady Plaza เมื่อวานนี้มรสุมชีวิตหนักมากเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของคุณพ่อ
คุณพ่อ
ค่ะ
วันนี้พลิกอารมณ์กันหน่อย
เออ ฟ้ามันไม่มีหรอกฟ้าที่มันจะครึ้มตลอดอะมันต้องเป็นฟ้าที่สดใสบ้างวันนี้สดใสนะพูดนะเอาแบบสดใสนะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะมาเปิดเลยนะคะกับความรักครั้งใหม่ที่หลายคนก็แอบเชียร์แอบลุ้นเพราะว่าทำให้แตงโมเนี่ยสดชื่นขึ้นจริงๆ
เออ
มีหลายคนทักแบบนั้น
หนุ่ม หนุ่มนอกวงการมาสเซอร์คนนี้เขาเป็นใครคะ
อืมอืมอืม
เขาเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งค่ะ เขาก็มีอาชีพของเขา แล้วเขาก็
อืมอืม
เอ่อ มีชีวิตปกติของเขาไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนละเส้นทางแล้วมันไปเจอ
ซึ่ง คนละเส้นทางเลยค่ะ
ไปป้ากันแหมยังไงเอ้า
คือ จ เมื่อ เมื่อตอนที่เจอกันเนี่ย มันต้องย้อนไปตอน สิบ ปีที่แล้ว
โอ้เจอกันเมื่อสิบปีที่แล้วเหรอลูกเห
โอ้
ใช่ค่ะ
รอ
ก่อนแต่งงานอีกค่ะก็คือ
เออเออเออ
เอ่อ เราเดินสวนกันที่ห้างห้างหนึ่ง แล้วก็เราปิ๊งกัน
อย่างนั้นเลยเหรอวะอุ้ยเหรอลูกเหรอ
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้เซอร์ขนาดนี้นะคะ ตอนนั้นเขาก็ยังผมสั้น ๆ อยู่ แต่ก็มีหนวดมีอะไรแล้วล่ะ แล้วก็ต่างคนต่างปิ๊งค่ะ แล้วก็เรา เราจะมี พ เพื่อน เพื่อนสาวคน
อ่าอ่า
อะฮะ
หนึ่งชื่อพี่ซูซี่
อ่าอ่า จ้ะ
พี่ซูซี่เขาก็จัดเจิงจัดแจงอะไรแลกลงแลก LINE อะไรไปแต่ทีนี้เราก็ด้วยความที่ตอนนั้นเราคงคิดว่าเรา
อืม
เออ เออ สวยมากมั้ง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้คุยกับเขา
อ่า อ่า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 
เออ แล้วก็น่ะ ต่างคนต่างหายไปใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย ดูดิ
เออ
แล้วก็กลับมาช่วงที่โสดล่าสุดเนี่ย ปรากฏอยู่ดี ๆ ก็มี LINE คนเนี้ยขึ้นมา ก็เขาบอกว่ากราบสวัสดี จำ
กราบสวัสดี
จำเราได้ไหม เราบอกใครอะ เบิร์ต แล้วโมอะไม่มีเพื่อนชื่อเบิร์ต โมมีคนรู้จักแค่คนเนี้ยแหละ คนเนี้ยชื่อเบิร์ตคนเดียว
เออ
โมก็บอกอ๋อโมจำได้ หลังจากนั้นจนถึงตอนเนี้ยค่ะ ปีหนึ่งแล้ว ยังไม่ห่างกันเลย <chuckles>
แล้ว แล้วตอนแรกมัน
<laughs>
มันแค่แบบ ไลน์คุยกันให้กำลังใจกันหรือว่าอะไรยังไงอะ
ตอนแรกเหรอคะ
เออ
ตอนแรกคือเขาไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าช่วงที่เขาเข้ามาโมป่วยหรือไม่ป่วย
อ๋อ
เหมือนพระเจ้าขีดไว้ <chuckles>
เออเออเออ
ให้เข้ามาช่วงนี้หน่อยมันกำลังจะตายแล้ว
ในช่วงเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้เจอกันเท่าไหร่เลยลูกนานเท่าไหร่แล้ว
สิบปี
อ่า ตอนนั้นน่าจะประมาณ แปดเก้า ปีอะค่ะ
อุ้ยโอ้โหก็นานนะเว้ยผู้
แปดเก้าปี
แล้วตอนนั้นที่ได้
เออ
ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย
เหรอ
ไม่เลย
ได้คุยไลน์ทักกันในช่วงที่เราแบบแย่ๆนะตอนนั้นอะใจเรามันดีขึ้นจริงไหม
ค่ะ เฉย ๆ มาก
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว
เฉย ๆ มาก เพราะว่าปกติคนอื่นก็ทักเรา
อ๋อ
อืม
คหลาย ๆ คนก็เป็นห่วงเราอะค่ะ แต่เราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ คนเนี้ยเขาจะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่า เขาไม่ได้หวังว่าเขาจะได้รับการพิมพ์ตอบจากเราด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
ถามว่า สิบ ปีที่ห่างกันไป คือมันไม่สนิทกันแล้วอะค่ะ
อือฮึ
อืม
ทีนี้ก็เลยเริ่มมีการส่งน้ำเต้าหู้บ้าง
เขาส่งให้
ใช่ ขับรถมอไซค์มาส่งน้ำเต้าหู
<chuckles> โอ้้ยพวกคุณ
มาแขวนไว้หน้าบ้าน
ชอบอ่ะ
ใส่ชุดคลุมฝนตากไว้หน้าบ้านข้าวหน้าเนื้อ
อุ้ยตายแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า เออ สิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ย คือเหมือนเขา เขาคิดถึงเราอะค่ะเขาไม่ได้คิดถึงตัวเอง
ใส่ใจเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้หวังอะไรเลย
จ้ะ
มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คุณเบิร์ตเนี่ยเขาอายุน้อยกว่าโม สอง ปีก็ประมาณ
ค่ะโอ้สองปีเอง
แต่ด้วยความคิดความอ่านเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
อืมเออ
เขาผ่านโลกมาเยอะแล้ว
อืมอืม
อืมคนนี้พิเศษสำหรับเรายังไง
อืม ถ้า ถ้าจะคิด ถ้าจะคิดแบบแว็บแรกง่าย ๆ อะนะคะ
ค่ะ
คือโมไม่เคยทะเลาะกับคนนี้เลย เป็น
อืม
นี่คบกันมานานนานเท่าไหร่
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีโอ้ก็ปีหนึ่งแล้วนะเว้ยอืม
ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่คำเดียวก็ไม่เคยทะเลาะกัน
เหรอลูกเหรอ
หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไง เพราะคนอย่างหนูอะ
เขาเป็นคนยังไงลูกเขาเป็นคนใจเย็นไหมหรือยังไง
เขาใจเย็นเหรอ
ลึก ๆ แล้วเขาเป็นคนใจร้อนนะคะแต่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหา
อ๋อเหรอ ไม่ชอบมีเรื่องอะนะเป็นคนแบบไม่อยากมีเรื่องอืมเออเออเออ
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบแบบปะทะคารม หรืออะไรงี้บวก บวก บวกกับตัวโมเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะเลย เป็นคนที่แบบ
เออ
โอ๊ย เหนื่อยจัง
อืม
ไม่ชอบทะเลาะเลย
โมใจร้อนป่ะโมเป็นคนใจร้อนป่ะ
โมใจเย็น
เออเหรอลูกอืมอืม
โมใจเย็นค่ะ ทีนี้ก็เลยเวลาคุยอะไรมันก็เลย
เออ
กลายเป็นการพูดคุย ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้
อืม
อีกคนก็อธิบายอีกมุมหนึ่งก็แค่นั้นเอง
อืมอืม แล้วแล้วมันมีเรื่องอะไรที่เราประทับใจในตัวเขาบ้าง
โห
หรือว่าเขาใส่ใจอะไรเราจนเราแบบ <tsk> โอ้
ชอบแบบเป็นพิเศษอะ
อึ้ง
ก็
ในตัวเขาว่าอะไรลูก
มันก็มีนะแม่
อืมอืม
อย่างแบบบางทีเรามีความรู้สึกว่า อ่า คนที่คบ คู่ คู่ที่คบกันใหม่ ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อืม
มันก็จะมีช่วงโพรโมชัน หรือที่ ขที่เขาเรียกว่าช่วงฮันนีมูน
เออ
อาใช
เออ
ตามหลักจิต
่
ทุกคู่ลูกเออ
วิทยา
สามเดือนหกเดือนปีหนึ่ง
มันจะมีอยู่แค่สาม เดือน
อืม
หกเจ็ด เดือน หรืออะไรปีหนึ่ง อะไรทำนองเนี้ย
อือฮึ
ทุกวันเนี้ยผ่านมาประมาณปีหนึ่งเนี่ย
ปีหนึ่ง
หนูยังหลงรักเขาอยู่เลยนะ
ยังเหมือนวันแรกนะลูกนะเหมือนยังอยู่ในช่วงโปรอยู่เลย
เนาะ เออ เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย สิ่งที่เขาทำให้หนูมันยังอยู่เหมือนเดิมนะแม่คือแบบ
รู้ลูกเหรอ
หนูจะกินข้าว เขาก็ต้องพับแขนเสื้อให้หนู หนูจะก้มลงไปกิน
อืม
เขาก็ต้องเอามือมาทัดหูให้หนู
จับจับผมให้ เออ
หรือเวลาหนูนอน เราอาจจะไม่ได้นอนกอดกันแบบตัวติดกันทุกวัน
จ้าลูก
แต่เรานอนกระชับมือกัน มันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนเป็นความหมายที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะ
เออเออ
มันอบอุ่นมากเลยอะ แล้วก็
อืม
อย่างแบบเวลาเรา อะ ห่มผ้าให้กัน ไม่ค่อยแปลก แต่กระชับผ้าห่มนะแม่ กระชับผ้าห่มให้ไม่มีรู รูแอร์เข้าได้อะ
เออ <laughs> เข้าใจ
โอ้โฮ โอ้โฮ ดูแลอะไรขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> คือตั้งแต่วันนั้นยันวันเนี้ย ก็ยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่เลยอะ
อ
อีกสอง
ืม
ทุกวัน
ปี
ทุกวันก่อนไปทำงาน ก็ต้อง
เออ
ต้องกอดต้องหอม
ให้ดูอีกสองปี
ไอ้เพื่อไอ้เพื่อ
กลับมาก็ต้องกอดต้องหอม
เมื่อ นี่ผัว
ก่อนนอนก็ต้องกอดต้องหอม
ผัวตอนปีปีครึ่ง สองปีก็อย่างนี้เลย
เหรอ?
อืม
รอดูอีก สอง ปี
อืมอืม
แป๊บหนึ่งรอดูอีก สอง ปี อย่างนี้ปีหนึ่งที่ผ่านมาเห็น
อืม
เห็นการดูแลเอาใจใส่เขาแบบเนี้ย เราคิดไปไกลขนาดไหนกับคนคนนี้
อืมโมคิดว่าแค่แบบเนี้ย
คิด อืม
อย่างเงี้ยทุกวันเลยอะ
อืม
อุ๊ยมีความสุขจัง
อืม
ให้ทุกวันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ยังไม่คิดถึงขั้นแบบแต่งงานหรืออะไร ยังยังไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
คือจริง ๆแล้วเรื่องของความเรื่องของการแต่งงานนะพี่ ช พี่ชมพู่
จ้ะ
โมอะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว แล้วโมรู้ว่าการแต่งงานอะใช้เงินเยอะ
ค่ะจริงจริงจริง
ในยุคสมัยนี้เนี่ย
อืม
โมไม่ ไม่ ไม่นิยมแต่ง โมไม่ถนัด โมว่าโมเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ลูกโมต้องเรียนหนังสือ
อืม
แล้วโมมีความรู้สึกว่า ถ้าทุกวันนี้เราอยู่กันแล้วมีความสุขแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องจัดงานให้
เนอะ
ให้แบบอลังการหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่เราอาจจะทำสัญลักษณ์บางอย่าง เพื่อเพื่อเป็นการบอกว่า
จ้ะ
โอเค เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแค่นั้นก็พอค่ะอืม
ค่ะ
อืมจริงๆนะคนเราสองคนน่ะสำคัญที่สุด
อืม ใช่
ใช่
ไม่ ไม่ได้บอกว่าต้องฟิกในเรื่องของการแต่งงานแค่มีสายลับผูกมัดกันแล้วอยากมีลูกไหม
สาวแตงโมอยากจะมีเบบีน้อยมาเป็นสักขีพยานรักครั้งใหม่นี้หรือไม่ กลับมาเมาส์กันต่อกับสาวสวยสายสตรองแตงโมนิดา กับความรักครั้งใหม่ที่ลงตัวแบบสุดๆ
ไม่ไม่ได้บอกว่าต้อง fix ในเรื่องของการแต่งงานแค่มีสายรักผูกมัดกันแล้วอยากมีลูกไหม
ไม่อยากค่ะ
อืม
<chuckles> จริง ๆ ก็มีน้องอีสเตอร์อยู่แล้ว
เออเออ
ค่ะ
แล้วน้องอีสเตอร์เนี่ยโมรักเหมือนลูกเลย
ใช่ใช่ มันลูก
เหมือนลูก
อืม
อืม
เลย ด้วยความที่เรารู้ว่าโลกปัจจุบันเนี่ย ยุคสมัยนี้เนี่ย วิธีการสอนของเราจะไปสอนลูกในวัยอนาคตเนี่ย มันคนละแบบกันแล้ว
อืมอืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เรากับพ่อแม่เรายังพอสอน สอนในสิ่งที่ใกล้เคียงกันอยู่บ้าง จากการอ่านหนังสือ
เออฮะ
ใช้คอมพิวเตอร์หรือต่าง ๆนานา
จ้ะ
แต่ว่าลูกเราใน ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เขาจะเป็นอีกโลกหนึ่งแล้ว เขาละคนจะ
ใช่ใช่
จะคนละ Gen กับเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีระยะห่างในการดูแล
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเรากลัวว่าโลกที่ค่อนข้างน่ากลัวนี้จะทำร้ายลูกเรา
อืม
อืม
ยังไม่มีก็เป็นห่วงแล้วค่ะ รักแล้วค่ะ
อืมอ่ะมาพูด
อืม
อืม
ถึงกิจกรรมดีกว่าตอนนี้โควิดหลายคนอยู่บ้านก็มีกิจกรรมนู้นนี้ทำอย่างแตงโมทำอะไร
ค่ะ นอกจากเล่นกับลูก สอนลูกเรียน
เออ
Zoom อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
นอกนั้นก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำ เช่น ดูหนัง ดูซีรีส์
เออเนาะ
ดูละครเก่า ๆที่ตัวเองเล่นแล้วไม่เคยได้ดู
เออ นี่นะ
ใช่
โอ้ยดูนั่งดูกับเขาอะเนาะอะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาดูโมเมื่อแบบสมัยก่อนแล้วเขาวิจารณ์ยังไงบ้างป่ะว่า
ใช่ค่ะ เขาก็จะบอกว่าเรื่องนี้เล่นดี เรื่องนี้เล่นธรรมดา อีกเรื่องหนึ่งอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เขาจะ
โอ้ย
อันน่ะ
คอยบอกใช่
วิงี้จำได้ไหมเล่นเล่นละครมากี่เรื่องละ
เออ โอ้เยอะ
โอ้โฮโมจำไม่ได้จริง ๆพี่
ถ้านับเป็นเรื่องไม่ได้หรอกเนาะ
ไม่ได้ จำไม่
เยอะ
เออแล้ว
ได้
เยอะ
แล้ว character ไหนอะ character ไหนที่เล่นบ่อยที่สุด
Drama น้ำตาไหลค่ะ
อืมบทแบบเศร้าโศก
อืม
ใช่ค่ะ
นางเอกน่าสงสารพระรันทดู
ถ กและ
อ่ะ
เจอแต่บทหนักๆกันเราเห็นน่ะเออ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเรามาให้สอนดีกว่าเพราะว่าผ่านละครมาเยอะมาก
เออ
เวลามีคนที่เจนจัดเรื่องนี้มาต้องสอนเราสองคนในเรื่องของการรับบท
โม
เราให้สาม character ให้แตงโมเลือกมาสอนพวกเราอ่าเราคัดมา
เราคัดมานะ อืม
ตัวละครเรื่องแรกนะคะอยากให้สอนตัวละครชื่อสบายเรื่องใหญ่ใบบ้าบทคนบ้าเหรอ
ค่ะ ใช่ คือจริง ๆ แล้วในเรื่องเนี่ยมันบ้าแป๊บหนึ่ง
อ่า
แล้วสักพักหายบ้า แต่แกล้งเป็นคนบ้าเพื่อที่จะเข้าไปสืบว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของเจ้า ต ตระกูลนี้หรือเปล่า
ไม่ได้บ้าจริงแกล้ง
อ๋อ
อืมแกล้งบ้า
บ้า อันเนี้ย
มาหนูเล่นเป็นคนบ้า
อะลองไหมล่ะพี่พู่
คนแกล้งบ้าต้องเล่นยังไง
มันก็จะมีฉากแบบว่าอ๊อง ๆ หน่อย อา เออ สวัสดี
โหยากว่ะ
ค่ะ
อืมเออเออหน่อยแก
ขอนมกินหน่อยค่ะ
และ อ่
อะไรอย่างเงี้
เอ
า
ย ก็แทบไม่ได้เล่นแม่
อ
เหมือนเดินเข้าไปเป็นตัวเอง จริง
อีหมา
แทบไม่ได้อ่านบทเลยชเรื่องนี้
ก็ไม่ต้องอะไรกันเนี่ยที่เขาเล่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เออ
อืม
ดูดิขนาดแค่เล่นเป็นแบบตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะ
ไอ ทำไมฝั่งนู้นมืดจังเลยอ่ะ
อะไรแบบนี้ประมาณ
อ้า
นี้
อ่าใครเนี่ย
ใคร อ่ะ
จะพูดดีเหมือนกันเนี่ย เนี่ย
ใครอ่ะ
คนบ้าตายแล้วคนบ้ามาที่บ้านไปอีกคนบ้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ขายเฉาก๊วยเหรอ
ชักกวน โอ้ ไปออกไปจากบ้านฉันดีนี่นะ
ขอตังค์หน่อย
ตังค์ไม่มีมีแต่ทำไม โอ้ยยากไหมพวก
อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากหรอกถ้าอยู่ในกองจริงไม่ยากเลย
จริงเหรอวะ
มัน
เฮ้ยจริงเหรอวะ
หนูว่ามันมันไหลตามเหมือนคนแกล้งมากกว่าเหมือนเหมือนคนแกล้งแกล้งกัน
ใช่เหมือนคนแกล้ง แกล้ง แกล้ง
อ่ะนั้นต่อไป ตัวละครชื่อวินนตา
ใช่
เรื่องกาสานาคาอันนี้บทเป็นอะไรตัวร้าย
เคย เคยเห็นไหมที่มันจะ <chuckles> เมื่อก่อนจะมีแบบว่าตัวใส่เล็บสีแดงอะ
เออ
<chuckles> อย่างเงี้ยที่มันเป็นครุฑอะ
อ๋อ
กับพี่ กับพี่นุ่นวรนุชจะเป็นนาคใส่ชุดสีเขียว
อ๋อ
อ่า
อืม
สองคนจะออกมาชนกันตลอด
อันนี้ในเรื่องหนูหนูเป็นวินนี่ใช่ไหม
ใช่วีนตาใช่
แล้วจะไม่ถูกกับนุ่นใช่ไหมนุ่นชื่ออะไรนะลูกในเรื่อง
วาดจันทร์ นางวาดจันทร์
แล้วว่าจันเล็บสีอะไรเขียวป่ะ
นางว่าจัน
สีเขียว
เออ
อืมนางว่าจันแกจะมาแย่งคนรักของฉันเหรอแกต้องเจอเฮ้ย
ขอตังค์หน่อย
คนละเรื่องเลยพูด
ผิดเรื่อง
อ๋อ
ผิดเรื่อง
คนละเรื่องแล้วโอ้ยโอ้โห
เหนื่อยไหมเรื่องนั้นที่เล่นน่ะ
เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าปลอมอะค่ะ หมายถึงว่าเล็บก็ปลอม
เออเออ
ชุดเสื้อผ้าที่ใส่อยู่มันก็ไม่สามารถใส่จริงได้ คือมีปีกด้วยห้อยกระพือกระพือ
โอ้ ย
แล้วก็เราไปถ่ายกันตามอยุธยาอะไรที่ร้อนๆที่เป็นแบบ
โอ้ ย
หักๆพังๆ
เหรอลูกเหรอ
อืม
ใช่อะ ร้อนมาก
ไออีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน
อันนี้ก็ดังมาก
ความเจ้าบทบาทของสาวแตงโมยังไม่หมดแค่นี้ ช่วงหน้ามาชมกันต่อ นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างสาวแตงโมจะมีบทแซ่บๆอะไรมาสอนพิธีกรอีกนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ไออีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน
อันนี้ก็ดังมาก
เรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวให้ตัวนี้
อืม ใบไม้ที่ปลิด
อันนี้ดังมาก
เออ
ปลิว
บทของ
ชื่อรังรองอันนี้ตัวร้ายเลย
ใช่
ฉากไหนดีแล้วแต่โม
เปิดโปงว่านางเอกเป็นกระเทย น้องใบเฟิร์นเป็นกระเทยใช่ไหมในเรื่องอะนะแต่หมดอันนี้โหของของโมก็ดังมากเลยนะคน
ใช่ค่ะ
อืม
พูดถึงกันมากลังรองอะ
มันก็จะมีแบบว่าด่า
ด่า
วิปริตผิดเพศ
อืม
ออกไป
ตาร้ายมากเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ย
นี่โมเชื่อป่ะโมเนี่ยคืออยู่ขั้นปรมาจารย์แล้วนะเอาแม่บอกได้เลยนะเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะ
เออจริง เขาเล่นมาเยอะมากอะ
เป็นนักแสดงที่อยู่ในขั้นปรมาจารย์เลยนะ
แม่ก็ว่าไป
เฮ้ยอันนี้นะนี่ขนาดเมื่อกี้นะเราไม่เห็นหน้าเขานะเอาแค่น้ำเสียงอะ ก็ยังได้เล่นนะไม่เห็นหน้าเขานะ
ลูกดิ้นเลยอะ
โอ้ยขนลุกเลยว่ะ
เพราะผ่านมาหลายเรื่องมากๆให้เราเล่นแบบเลียนแบบเขาก็ไม่ถึงหรอกแม่แม่ลองด่าหนูสิ
วิปริตผิดเพศ ขนาดคำว่าวิปริตลิ้นยังพันกันแล้ว โอ้ยยากชิบเป่งเลยอะ โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยเอาเอาเรื่องอัปเดตใหม่ๆนี่ยังมีละครถ่ายค้างอยู่ไหมอะโม
ไม่มีค่ะ ก็คือช่วงที่ เอ่อ ที่โมป่วยหนักๆมาก
จ้ะ
ช่วงนั้นคือโมก็ cancel งานไปเยอะมากๆเลย แล้วก็
อืม
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่โมรักษาตัวพยายามกลับฟื้นฟูให้ตัวเองกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
อืมอืม
ก็เมื่อไหร่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะได้เห็นผลงานกันค่ะ
อืมแข็งแรงเร็ววันเราเชื่อผู้หญิง
อืม
ใช่ค่ะ
คนนี้ทำได้อยู่แล้วเวลาสัมภาษณ์เวลาคุยเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้แบบ ทำให้ตัวเองกดลงหรือว่าพยายามจะจมกลับไปแต่เขาพยายามจะลุกขึ้นมาเขาพยายามจะสู้ทำได้อยู่แล้วอืม
อืม นะแต่วงการละครนะวงการแสดงขาดเขาไม่ได้หรอกพี่บอกได้เลย
ใช่
ไม่งั้นมันมันจะขาดสีสันไปเลยนะ
มันจะไม่ไม่มีคนเสิร์ฟน้ำไงเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ขี้หมาเนี่ยโถ่
หลากหลายเลยอ่ะขอบคุณมากๆเลยที่มาพูด
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
คุยหลายๆเรื่องราวกับเรา
จ้า
ขอบคุณ
นะคะแตงโมนิ
โม
ค่ะ
ดาค่
ขอบคุณโมที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ่ะ